สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Toyota Vigo Champ นะครับ ติดตั้งจอ Android นะครับเวอร์ชันใหม่ล่าสุดเลยเวอร์ชันเก้า ตัวนี้แบ่งหน้าจอได้ด้วยนะครับแรมสอง รอมสามสิบสอง มาดูงานติดตั้งกันหน่อยครับ อ่าโอเคนะครับ เข้ามาภายในรถแล้วนะครับสำหรับตัวนี้ได้เวอร์ชันใหม่ล่าสุดไปเลยนะครับ โชคดีมากๆนะครับสำหรับลูกค้าที่เลือกติดตั้งจอ Android อันนี้เป็นแบบ Universal นะครับ ไม่ใช่ตัดตรงรุ่นนะครับ แต่ก็เป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดเลยนะที่เรามีอยู่นะฮะ ดูหน้าจอหน่อยครับ นี่ฮะสามารถดับไฟหน้าจอได้นะครับ นี่ครับ แล้วก็สามารถแบ่งแอปได้ด้วยนะครับ ในหนึ่งหน้าจอ ดูนะผมเปิดไว้สองแอปนะครับ สามารถที่จะ ให้ดูอีกทีฮะ กดค้างไว้นะครับ เขาจะแบ่งแอปให้เราเลยแบบนี้ฮะ แบ่งได้สองแอปในหนึ่งหน้าจอครับ โอเค เป็นระบบคำสั่งเสียงนะครับ ฝั่งนี้ YouTube นะฮะ ฝั่งนี้เป็น Google นะฮะ ลองดูครับ แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ บางทีผมพูดไวไปหน่อยนะครับ การจับคำสั่งเราต้องช้าสักนิดหนึ่ง นี่ฮะ ฝั่งนี้นะครับเล่น YouTube นี่ฮะในช่องน้าแด่ม ลองดูก็ได้นะครับ ว่าเล่นได้จริงไหมนะครับ นี่ฮะ ฝั่งนี้เล่น YouTube ฝั่งนี้เล่น Google นะฮะ Google ก็เป็นแผนที่ร้านแด่มประดับยนต์นะครับ
ที่ศูนย์บริการพาสคาลออโต้เซอร์วิสเรารับประกันบริการ คุณจะหมด
ฝากกด Subscribe ให้นะด้วยนะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กันนะครับ เราจะเห็นว่าเล่นได้สองแอปในหนึ่งหน้าจอเวอร์ชันเก้านะครับ ระบบคำสั่งเสียงภาษาไทยนะครับ เล่นได้ครบ
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Isuzu D-Max นะครับ
ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ
All New Isuzu
ถ้าต้องการให้กลับไปเป็นแอปเดียวนะครับ
เป็นจอรีโมท
ให้กดค้างไว้เหมือนเดิม
เหมือนแท้สองปุ่ม นะครับ นี้เรา wiring ระบบเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวทำการทดสอบรีโมท
หน้าจอก็จะใหญ่ขึ้นนะครับ เร็วช้าที่สัญญาณเน็ตนะครับ
กดล็อกครับ
ลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามเพิ่มเติมในช่องทาง
คลิกหนึ่งครั้งล็อก
YouTube นะฮะ
โอเคครับ
หรือโทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง ห้า เก้า นะครับหรือ
สองครั้งนะครับ
ในเพจแต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับ ชื่อเดียวกับช่อง YouTube เลยนะครับ
ขัดดอกให้เรียบร้อยเลยนะครับ
สำหรับคลิปนี้นะลาไปก่อนนะฮะ เจอกันคลิปต่อไป ขอบคุณมากครับ